ดีครับ <clears throat> บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง นี่ สำราญบ้านนา <clears throat> จากมื้อเช้า พาไปเบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งกับข้าวกับน้ำ กินก่อนนอนนะครับ บ๊อบ นี่ แซ่บไผแซ่บมันตามภาษา ว่ากันไปเด้อ มา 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 ความแซ่บแต่ละคนบ่คือกัน นี่ครับ <clears throat> มาต่ออีกแป๊บหนึ่ง นี่ อัปเดตกับข้าวแซ่บๆ ให้แม่ๆ พี่ๆ ดูนะครับ อันนี้ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ เลือดไก่ แซ่บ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  สไตล์สำราญบ้านนาครับ มักไผมักมัน อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ข้าวกล่อง 20 บาทนะครับ เป็นหมูทอด ข้าวกล่อง 20 บาท หมูทอด นี่ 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 ตรงข้ามบริษัทที่ <coughs> ผมประจำการอยู่ บริษัทอารีอภิรักษ์ <coughs> 20 บาท นี่ 20 บาท แพงไหม ดูดิ ไม่แพงอะ ผมบอกไม่แพง 20 บาท นี่ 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 20 บาท น้ำปลาพริก <coughs> ส่วนอันนี้ก็ที่เราทำกินเอง นี่ครับ ไข่เจียว ไข่เจียวฟู นี่ แซ่บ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  สไตล์สำราญบ้านนา นี่ อ้าว ภาพรวมๆ ก็จะประมาณนี้เด้อ แซ่บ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  ความแซ่บแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ว่ากันไปครับ แต่ก็ เอา อำนวยอวยพร สุขภาพแข็งแรง แต่ตอนนี้ลำบากใจเหลือเกิน น้ำจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันขึ้นมาเยอะเหลือเกิน โอเคครับ ขอบคุณมาก